สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาแปลงไฟมอเตอร์ค่ะ เดี๋ยวมาดู nameplate มอเตอร์นะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นไฟ 380 นะคะไฟ 380 โวลต์นะ เราจะใช้อะไรขับเคลื่อนคะ เพื่อจะให้มอเตอร์ตัวนี้ใช้ไฟบ้านได้นะคะ ไฟ 3 เฟสใช้ไฟเฟสเดียวได้นะคะ ด้วย capacitor วันนี้ใช้ capa 2 ตัวค่ะ capa run และ capa start นะคะ 45 UF 450 โวลต์นะคะสำหรับ capa run นะ ส่วน capa start 300 UF 450 โวลต์นะคะเนาะ2ตัวค่ะ แล้วช่างทองจะต่อยังไงนะคะ ก็
ตัวนี้เป็น
สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ FC รับชมเพื่อเป็นความรู้นะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ต้องมีความรู้พอสมควรนะคะ เกี่ยวกับงานมอเตอร์นะ เพราะว่ามี FC ถามมาเยอะมากเลยค่ะ เรื่องการแปลงไฟมอเตอร์มันสามารถแปลงได้ค่ะ ถ้าทุกคนเข้าใจวงจรของมอเตอร์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่คือ
ตัวนี้
หัวสายเดิมๆนะคะ
เราจับให้เป็นแนวตั้งก่อนนะครับ ของเดิม 380 ก็จะแนวนอนนะ
ของเดิมจะเป็นแนวนอนนะคะ
ทีนี้เราก็จับเขาให้เป็นแนวตั้งนะครับ ให้ได้สามแนวนี้นะ
จับให้เป็นแนวตั้งนะคะ จับสะพานไฟนะคะ ช่างทองชี้สะพานไฟให้ดูแป๊บหนึ่งค่ะ
ตัวนี้ 1นี่นะ2 3 เนี่ย
เห็นไหมคะ ให้เป็นแนวตั้งนะ
แล้วเราก็ตัวนี้เป็นคาปารันนะครับ
เปิด
ตัวนี้นะ ก็ต่อมาเลยครับ อันนี้คือคาปารัน ใส่เลย
ต่อคาปารันนะคะ
ก็ชุดนี้เป็นคาปาสตาร์ทนะครับ
ชุดที่2คือคาปาสตาร์ทนะคะ นี่ค่ะ
ก็ใส่เลยนะครับ
อย่างละ1ตัวนะคะ ซึ่งการแปลงไฟมอเตอร์เมียช่างทำไว้หลายคลิปมากๆนะคะ ใครไม่เข้าใจจุดไหนให้คอมเมนต์ถามไว้นะคะ อย่าเพิ่งทดลองทำเองนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอย่าทำเองเด็ดขาดนะคะ อันตรายนะคะ
แล้วก็ตัวนี้สายไฟเข้านะครับ
ตัวนี้สายไฟเข้านะคะ จะต่อยังไงเนาะ
เดี๋ยวจะทำให้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ
เมียช่างจะมาเน้นการแปลงไฟมอเตอร์ และจะทำคลิปให้รับชมไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่สนใจการแปลงไฟมอเตอร์ ให้ดูทุกคลิปให้ละเอียดนะคะ ศึกษาจนเข้าใจก่อนที่จะทำตามนะคะ เมียช่างไม่แนะนำให้ทำเองโดยที่ไม่มีความรู้เลยนะ ค่ะ ซึ่งการแปลงไฟมันใช้ได้นะคะ เมียช่างทำกล่องแปลงไฟส่งทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ FC จะทำเองต้องมีความรู้เรื่องตู้ control มีความรู้เกี่ยวกับงานมอเตอร์พอสมควรนะคะ ถึงจะทำเองได้นะ เพราะมันค่อนข้างอันตรายนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะคะ เป็นคลิปที่ทำให้ได้รับชมนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครที่เป็น FC ใหม่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รับรองคุณจะไม่พลาดงานช่างดีๆแน่นอนค่ะ ถึงคุณทำไม่เป็นนะคะ คุณไม่เคยเป็นช่าง แต่คุณก็รับรู้รับชมได้นะคะ คลิปเมียช่างไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคนที่เป็นช่างเท่านั้นที่ดูนะคะ คนไม่ใช่ช่างคุณก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ
เราจะลองเลยนะครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้ต่อเสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยวช่างทองจะลองนะ วันนี้เราจะมาลองกับปั๊มลมเลยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เป็นการใช้ capa run ตัวเดียว เพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์นะ วันนี้ใช้ปั๊มลมได้แล้วนะคะ โดยด้วย capacitor 2ตัวนะคะ นี่ค่ะ ปั๊มลมหมุนแล้ว ใช้เพียง capacitor 2ตัวนะคะ ค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สำเร็จนะคะ แต่เมียช่างไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ รับชมไปเรื่อยๆ ช่วงวินาทีนี้จนถึง 1-2 เดือนจะเป็นการทำคลิปแปลงไฟมอเตอร์ให้ได้รับชมนะคะ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า เมียช่างจะเอาความรู้ดีๆมาบอกอีกนะคะ สวัสดีค่ะ